คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกมวัวทองเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็มีทุนมาแค่42 บาทนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ ได้ออกไปเท่าไหร่นะครับผมหรือจะหมดสูตรนะครับผมก็มาดูว่ารอบนี้พี่วัวทองจะแจกหรือเปล่านะครับผมในรอบที่แล้วเราก็เล่นทุน100ไปนะครับใส่เบ็ด5นะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมเล่นเบ็ด5 บาทนะครับผมก็ได้ไปอยู่ที่700นะครับผมมาดูรอบนี้นะครับผม ทุน42 บาทนะครับผมก็ไปดูว่าเราจะได้ออกไปเท่าไหร่ ผมก็จะเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับผมก็จะเล่นเบ็ด1 บาทใหญ่โอ้โหวายครับผมโอ้โห มาแล้วครับผม ฮึบฮึบฮึบ เท่าไหร่เอ่ยปล่อยไหลนะครับผมมา โอ้โห71 บาทนะครับผม เฮ้ยตัววายนี้ได้เท่าไหร่วะ ขอแคปหน้าจอ ส่งให้เพื่อนดูนะครับผม โอ้โหวายนะฮะ มาได้ไงเนี่ย โอ้โห โอ้ นึกว่าก้อนทองจะเข้าต่อนะครับผมตอนนี้ทุนเราก็เป็น100 บาทนะครับผมมา ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็อยากวัดดวงก็ถ้าขึ้นถึง100ก็ใส่เบ็ด5ยาวๆเลยก็ได้นะครับผมแต่ผมขอไปต่อที่เบ็ด1 บาทนะครับผม ถ้าเป็น5 บาทนะครับตอนนี้ก็จะได้30นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะเล่นเป็นแนวทางสำหรับคนทุนน้อยที่เขาอยากเล่นจริงๆนะครับผมที่เขา อยากได้กำไรจากการเล่นเกมนะครับผมไม่ได้เล่นเอามันนะครับผมมา ลุยกันต่อโอ้โห เสียดายก้อนทองนะครับผมมา ได้ส้มนะครับ
666。
โอ้โหก้อนทองมากับวายนะครับผมแต่ช่อง3ไม่มา เกมพี่วัวนะครับผมถ้าถูกช่วงเวลาที่แจกก็แจกหนักจริงๆนะครับผมแต่ถ้าช่วงไม่แจกก็คือหมดตูดเหมือนกันนะครับผม ต้อง เล่นก็ดูจังหวะโอ้ยทุกคน ได้2ลายนะครับผม ฮึบฮึบโอเค ก็ถ้า เสียดายนะฮะ ดูนะครับทุกคนถ้าวายช่อง3ลงมาอีกนิดนึงนะครับผมโอ้โหสวยงามเลยครับผม ก็ถ้าเข้าแบบนี้ก็ถือว่าจ่ายดีนะครับผมโอ้โหซองผ้าป่า <coughs> ก็ดูจังหวะเกมด้วยนะครับสำหรับคนที่ จะเล่นเบ็ดหนักนะครับผม ก็ดูว่าเกมจ่ายไม่จ่ายนะครับผมมาทุนเหลือ100 บาทแล้วครับผม ได้ถุงทอง ถุงเงินนะครับผม มา กดเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ต้องเร่งรีบมากเกินไปเพราะว่าทุนเรามีน้อยนะครับ มา โอ้โหบาย แต่ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับผม ถ้าวายมาบ่อยๆนะครับผมจะรู้สึกว่าเหมือนวัวเขาจะโดดนะครับผมนะในความรู้สึกส่วนตัวนะครับผม ถ้าวายมาบ่อยๆนะฮะ มาโอ้โห ก็ยังถูกอยู่เรื่อยๆนะทุกคน ก็ยังมีแบบไอ้นี่บ้าง ก็รอจังหวะที่วัวโดดแล้วกันนะครับผมมา เห็นไหมถ้าเกิดว่าเรา ใส่เบน5นะครับผมป่านนี้ก็เกือบร่วงนะทุกคนเพราะว่าเรา โอ้โหก้อนทอง เพราะเรากดมานานนะทุกคน ต้องดูจังหวะเกมด้วยนะครับผม มาปุ๊บใส่ตุ้มๆไม่ได้นะฮะเป็นส้มนะครับผม ยาวๆครับผม ช่วงนี้ก็ขอเล่นแต่วัวทองนะครับผมเพราะว่าผมไปถ้ำโอ้โห ทั้งถ้ำทั้งแมวนะครับผม 3-4 รอบนะครับผมโอ้โหไปเลี้ยงแมวเลี้ยงถ้ำทั้งนั้นเลยทุกคน ก็ขอพักแมวกับถ้ำไว้ก่อนตอนนี้ก็ขอมาอยู่กับพี่วัวก่อนนะครับผม พี่วัวยังให้บ้างนะฮะ มา ใจเย็นนะครับใจเย็น โอ้ โหมาอีกแล้ว เสียดายนะครับผม พี่วายนี่น่าจะลงมาอีกนิดนึงนะฮะ ถ้าวายลงมาเนี่ยประมาณช่องกลางๆเราก็จะได้ประมาณ5ลายเนาะ ประมาณ5ลายก็จะได้สัก50นะครับผม มา
太秀了。
พี่วัวไม่โดดเลยไม่ขยับเลยนะทุกคน นิ่งจ้ะ มาเหอะโดดเถอะพี่นานแล้วโอ้โหหลอกอีกทุกคน
666
ถ้าเป็นแบบนี้ก็อย่าจัดเบ็ดหนักนะครับทุกคน ค่อยๆไปนะครับผม ไปออโต้บ้าง10 รอบนะครับผม มารอบแรกรอบสอง โอ้โหหน่วงนะครับทุกคน หน่วง
太秀了！
มาโดดเลยพี่โดดเอ้ยโดดทุกคนโอ้โห
牛气冲天！
มาแล้วทุกคนมา อะไรก็ได้ขอให้คูณ10นะครับผม มา แต่ประทัดแบบโคตรไม่อยากได้มันถูกโอ้โหแต่โอเคนะผมคูณ10ปัง เฮ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้โห30 บาทนะครับผม โอเคนะ ก็ยังดีนะครับผม30 บาทมากลับมา100มาก็โดดมาแล้วนะครับผมได้ส้ม2ลาย1 บาทนะครับผมมาโดดอีกโดดโดดโดดโอ้โหโดดแล้วทุกคน โอ้โหโดดต่อเลยอ่ะสุดยอด ไม่เอาได้ไหมรอบนี้ไม่เอาประทัดได้ไหม ขออย่างอื่นที่คูณ10นะฮะอู้นี่ตัวนี้แพงตัวนี้แพงทุกคนตัวนี้แพง โอ้โหถ้าได้ตัวนี้นะครับได้500ได้ทุกคน เฮ้ยขอตัวนี้แหละ โอ้โห เหลือไว้ทำไม1ช่องทุกคน ถ้าได้ตัวนี้แบบเต็มลายนะได้500เลยนะทุกคนดูดิโอ้โหโคตรน่าเสียดายทุกคน45 บาท โอ้โห มาก็ยังดี ก็ขึ้นมา140 กว่าบาทแล้วทุกคนมา
666
ถ้าเรามาทุนน้อยๆอยากใส่เบ็ดหนักเราต้องใจเย็นๆนะครับผม ไม่งั้นก็ อาจจะหมดตูดเร็วนะทุกคน สวยได้อีก2ลายเนาะเมื่อกี้ ตั้งมาอีก20 บาทนะทุกคน
太秀了！
ขอแบบนี้บ่อยๆก็ได้ทุกคน มา
666，
โอ้โห
太秀了！
เทอร์โบนะทุกคน สลับกันมั่งปิดเทอร์โบเปิดเทอร์โบเอา2 บาท ลองดิ10 รอบ พอทุนเราเริ่มเยอะก็ปรับขึ้นอีกนิดนึง โอ้โห เวลามันมาลายสวยๆแล้วมันไม่ถูกลายนะทุกคนโคตรเสียดายนะ ก้อนทอง โอ้โหซอง โอ้โหเบ็ดสองไม่จ่ายเลยเหรอเพื่อน ฮึบ ไอ้ซองผ้าป่าไง มา กดเอง ไป รอบ2 3ได้เป็นซองอยู่ โอ้โห10 บาทเลยเหรอเอา5 บาท โอ้ กดไหลยาวเลย มา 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 ต้องใจแข็งนะ ถ้าไม่ไหวก็ ค่อยลดเบ็ดนะทุกคนอย่าไปฝืนนะทุกคน มา โอ้โหไวมานะฮะ ลดเบ็ดก่อน โอ้โห โอ้โหตกใจทุกคนไม่ใช่โอ้โหลดเบ็ดลงมาเลย1 บาทแล้วโดดนะทุกคน <laughs> ไปออโต้10 รอบ เห็นไหม เบ็ด5 บาทนะครับถ้าไม่โดนตัวก็ หมดเร็วนะครับผมเพราะว่าทุนเรามาน้อยนะ มา
666，太秀了
แต่เบ็ด1 บาทแบบมันจะจ่ายเรื่อยๆนะครับผม ล็อกจ่ายปะเนี่ยล็อกจ่ายเบ็ด1 บาทนะครับผม จะไปถึงไหนปะเนี่ย ขึ้นมา100 กว่าบาทแล้วก็ลดลง100 กว่าบาทแล้วลดลงนะทุกคน ได้อีกครับผม2 ลายนั่นแหละ มา ก็แสดงว่ามันก็จ่ายอยู่นะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องดูจังหวะดีๆนะ
666，
เฮ้ยโดดโดดนั่นแหละทุกคนโดดแล้วครับผม คือขึ้นเบ็ด5เบ็ด3ไม่โดดวะ มารอบ2เป็น โอ้โหส้มอ่ะส้มถ้าส้มก็50 บาทนะถ้าคูณ10เอาไป โอ้โหจ่ายส้มแน่นอนแต่ขอคูณ10ได้ไหมล่ะ โอ้โห โดดทำไมวะถามจริง โดดทำไมเนี่ย โดดให้เหนื่อยทำไม ได้ซองนะฮะมา ผัดทัด ทุนมาเหลือ100 บาทเหมือนเดิมแล้วทุกคนโอ้โหเสียดายวะ ไม่มีช่อง3นะครับทุกคนเมื่อกี้ก้อนทองเฮ้ยขอ ไม่ต้องโดนเราขอคูณ10เลยคูณ10โอ้โห นั่นแหละ นั่นแหละมาแล้วทุกคนโอ้โห100 บาทนะครับผม เนี่ยถ้าสมมติว่าเราขึ้นถูกจังหวะนะครับผมเราใส่ เบ็ด5ใช่ไหมได้500ทุกคนโอ้โห สวยงามเลยเมื่อกี้นะ
牛气冲天！
มา อุ้ยโดนต่อเลยเหรอวะโอ้โห ส้ม2 ลูกไม่เอานะเว้ย ขอเถอะพี่ มา โอ้โหให้ส้มจริงเหรอ โอ้ย มาเถอะขอตัวแพงๆหน่อยเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละขอ คูณ10เลยได้ไหมคูณโอ้ โหทุกคนถ้าคูณ10เมื่อกี้1,000 บาทนะครับผม ขาดตัวเดียวทุกคนโอ้โหดูดิโคตรน่าเสียดายนะครับทุกคนขาดตัวเดียวเองอะ โอ้โห
666，
ทุนเราขึ้นมาโอ้โหจะ300นะครับทุกคน
太秀了！
ไปเรื่อยๆทุกคน โคตรน่าเสียดายโดดโอ้โหไม่โดดนะครับผม โอ้โหเมื่อกี้ขาดช่องเดียวทุกคนโอ้โห วาสนาหมาวัดทุกคน <laughs> มา ไปต่อไปต่อ โอ้โหกำลังมันเลยทุกคน มา ยาวไปยาวไปโอ้โหเมื่อกี้แบบโคตรน่า เสียดายโอ้โหดูดิ ช่อง3ไม่มาทุกคน โอ้โหได้อีก10 บาทนะครับผม <laughs> โอ้โห แต่ถ้าเมื่อกี้เบ็ดแพงก็ได้เรื่องอยู่นะครับ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะขึ้นไปเบ็ด10มา ลอง5 บาทอีกรอบนะครับผม เพราะทุนเรามาถึง เกือบ300ทุกคน อู้ได้อยู่ตัวนี้
牛劲百倍。
78 บาทนะครับผม เพราะว่าไอ้ ที่เป็นถังทองนะทุกคนมัน1 บาทได้5 บาทมั้ง
666，
มา โอ้โหซองผ้าป่า
太秀了！
ไหลโอ้โห ตอนนี้ก็ขึ้นมา338แล้วทุกคน เอาไงเบ็ด10รอบนะครับผม เอา <laughs> 5 บาทเหมือนเดิมครับ <laughs> งงเป็นงงเลยเมื่อกี้ มา ออโต้นะครับผม10 รอบ เขาเรียกว่าบิดเบ็ดหล่อนะฮะ มาได้ส้มอยู่
六六六
<coughs> จะได้ดีกับเบ็ด5โอ้โหได้อยู่เนี่ย125 บาทเลยทุกคนโอเค กำลังจะบอกว่าจะได้ดีกับเบ็ด5หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเบ็ด5แบบไม่เคยโดนทัก ครั้งเลยว้าวขึ้นมา400ทุกคน มา ขออีก
转
โอ้โหมาไปต่อนะทุกคน มันเพิ่งโดดเดี๋ยวเราก็ลดเบ็ดลง1 บาทก่อนนะทุกคน ไล่เบ็ดไปเหมือนเดิม มา อู้ก้อนทอง โอ้โห เป็นหนุ่งหลวงนะครับทุกคน ประทัด
六六六
ก้อนทอง มาหลอกมาหลอก <coughs> ไปเบ็ด10นะครับ10 รอบ มา
太秀了
ได้อยู่
转
ตาย โอ้โหนึกว่าจะได้ก้อนทอง มา โอ้โหมาครับผมส้ม
六六六
จะจ่ายแค่นี้จริงเหรอเบ็ด10เนี่ย โอ้โห ลดลงก่อนทุกคนเพราะว่า
太秀了
อะไรวะ โอ้โห
转
ไหลยาวทุกคนไหลยาวนะครับผมหมายถึงเงินเราอะไหลออกยาวเลยทุกคนโอ้โหก้อนทองช่องหน้าไม่มานะฮะ มาตอนนี้ทุนเราก็ลดลงมาเหลือ200กว่าบาทนะทุกคน จาก400นะครับผม ก็มาดูความโลภเป็นเหตุหรือเปล่า โอ้โหลดยาวเลย เอาไงดีวะ ใส่1 บาทไปก่อน ต้องเล่นไล่เบ็ดไปใหม่ทุกคน ถ้ามันเริ่มนิ่งนะฮะ ก็ถือว่ามาดีนะครับผมเพราะทุนเรามาแค่42 บาทนะทุกคน ได้ไปถึง400นะเมื่อกี้ โอ้โหได้แบบ กำไร10 เท่าแล้วเมื่อกี้
太秀了！
เฮ้ยโดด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 โอ้ยโดดแล้วทุกคน
冲天！
เบ็ด1 บาทนี่โดดดีนะทุกคน มา ขอแพงๆหน่อยได้ไหมเพื่อน เอ้ยอย่าบอกนะว่าให้ส้ม โอ้โหส้มแน่นอน แต่ขอคูณ10นะไป มาเถอะพี่โอ้โห ส้ม ขอคูณ10ได้ปะล่ะ หลอกไปยังวะเอาตัวแพงมาเถอะ นี่ก็จ่ายมาเลย น้ำตาจะไหลโดดส้ม2 รอบแล้วทุกคน จ่ายตัวเดียวเฮ้ยโดดต่อนึกว่าจะโดดต่อนะผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าขึ้นคูณ5ไปก็ รบกวนโดดให้ด้วยนะพี่ หลอกเก่งนะ ไป ผ่านไป30 รอบนะครับเบ็ด1 บาท เอาไง2 บาท10 รอบไป ได้อยู่ มา โอเคนะฮะ50 บาทนะทุกคน โอเค ไปต่อนะครับโอ้โหเบ็ด2 บาท เฮ้ยโดดต่อเลยไหมโอ้ยโดดต่อนะทุกคน โดดต่อมาเนี่ยขอตัวนี้เลยได้ไหมไม่มีทางซะละ มาดูกันนะฮะ อ้าวขอ2ก็ได้คูณ10คูณ10ก็200นะครับผม โอ้โห ปัง ฮึบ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 โอ้โหโอเคนะผม มาอีกแล้วนะทุกคน200นะผมขึ้นเบ็ดถูกจังหวะนะ โอ้โหลุงนี้ขึ้น5 บาทนะทุกคนนะ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะฮะ มาต่อ โอ้โหคลิปนี้จะยาวนานไปไหนวะ เดี๋ยวเราหาที่สิ้นสุดกันนะทุกคน ถ้าลดลงมาเหลือ400ก็พอนะครับแต่ถ้าขึ้นถึง500ก็ ทรงดีก็ไปต่อนะทุกคน นะ เพราะว่าคลิปยาวนานมากเลยทุกคน
转666。
ขอหน่อยเพื่อน
太秀了！
ก้อนทองก็ได้เพื่อนก้อนทองก้อนโอ้40 บาทนะทุกคน ที่จริงเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะก้อนทองน่าขยับขึ้นอีกนิดนึงนะทุกคนโอ้โหจะได้ตรงลายเนาะ ได้5 ลายเลย มา ใกล้จะถึง500แล้วทุกคน ไป5 บาท10 รอบ ขอถึง500ก็พอแล้วทุกคนมานานโอ้โหได้แล้ว19 บาทสุดท้ายเนาะ พอทุกคนอ่ะ ไปเบ็ด1 บาท4 รอบจบสวยๆนะครับทุนเราก็มาอยู่ที่42 บาทได้กำไรมาได้มา500ก็ถือว่าโอเคทุกคน ก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ